สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Packing Game นะครับผมวันนี้เราอยู่กันกับเกม Transport สอง นะครับเป็นเกมที่สร้างเกี่ยวกับการคมนาคมนะครับซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยเล่นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เคยเล่นแหละก็เคยเล่นอยู่นิดหน่อยนะครับแต่อันนี้เราก็เล่นไปแล้วนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเล่นแบบแคมเปญนะครับเพื่อเล่นให้มันผ่านอ่าเป็นเนื้อเรื่องนะครับหรือว่าจะเล่นแบบฟรีเกมเดี๋ยวลองดูกันอีกทีนะครับแต่ส่วนตัวผมอยากลองเล่นแบบแคมเปญดูนะครับเราว่าเราไปแคมเปญนะ
Mankind is constantly creating amazing new inventions. Get involved in rapid technological progress and ensure smoothly running transportation.
อันนี้ เหมือนเราจะผ่านแล้วนะครับอันแรกผมผ่านไปแล้วนะครับแต่อันนี้ยังไม่ผ่านนะ Enjoy
The island of Java, tropical America, in the midst of the nineteenth century. The island of Java,
เอ่ อ
tropical jewel in the midst America, in the midst of the nineteenth century.
อันแรกนะครับให้ เราสร้าง ของอเมริกานะครับ
In the Nevada Territory, where until recently only a handful of buffalo grazed, nowadays it's all hustle and bustle.
เออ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  บนบนบน
Beyond the Sierra and near the Carson River, gold has been found.
อะไรของมันวะ
There's supposed to be loads of it.
บนเก่ง จัง
All you need to do is dig it up. Anyone who keeps at it hard enough will be richly rewarded.
ค่อนข้างโหลดนานนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผมโหลดนานไปนิดแต่ก็โหลดแป๊บเดียวแหละจริงแล้ว
What a splendid opportunity.
อเมริกา in the mark of the สิบเก้า in country in the Nevada อ๋อในรัฐเนวาดานี่เองนะครับ where unit required only อืมเกมนี้เป็นเกมแนวแบบสร้างแบบอารมณ์ประมาณเหมือน SimCity นะแต่มันมันไม่ถึงกับ SimCity จ๋ามันเป็นแบบให้เราสร้างการคมนาคมเพื่อให้เมืองเจริญขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคมาแล้วเว้ยก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคโอ้โหกระตุกกระตุกกระตุก
Welcome to uncharted territory, newcomer.
Welcome to Uncharted Newcomer โอเคครับผมที่ ใหม่
Wanna get rich?
Want to get rich
Then you're in just the right place.
เอ่อพูดมากจังโอเค
Thanks to cleverness,
ตอนนี้มันให้เราทำการ
get an overview and find out where the riches lie.
ซูมเข้าซูมออก แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาเออโอเคครับแล้วก็ move camera ไปห้าร้อย เมตรโอเคครับผม
Discover the entrance to the tunnel.
แล้วก็ให้เรากดตรงนี้อันนี้เป็นเหมือน
What a promising claim,
เหมืองแร่นะครับเหมืองแร่
even though only a few boulders have been mined.
continue ต่อนะครับผม
Build a station where the horse carts can be packed with logs.
ให้เราทำการ สร้าง station นะครับก็คือเหมือนสร้างที่เอาไว้อ่ะ สร้างเป็นเหมือนที่
Explain to the sort of thick-skulled driver which route he should take.
ส่งของนะครับ โอเคแล้วก็ทำการอ๋อโอเคครับให้สร้างเหมือนถนน สายหนึ่งขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็นเหมือนแบบที่ขนส่งนะ
Now, there's got to be a small depot to park the horse-drawn carts, too.
ครับโอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นมันจะให้เราสร้าง เอ่อ จุดจอดรถ building deploy load deploy โอเค เรียบร้อยครับ สร้าง แล้ว
Everything's all set. Now, all you have to do is to get hold of a cart to transport the wood.
เหมือนมันพูดเยอะเกินไปอ่ะ ผม เบื่อเบื่อ Sound Master โอเคครับ แล้วก็ให้เราซื้อรถ รถที่ส่งมาสักสองคัน
Sturdy vehicle.
โอเค จาก นั้นก็แอดเข้าไปในไลน์ปั๊บ
Transport get started.
เรียบร้อยฮะ รถมาออกมายัง ยังไม่มาอีกเหรอ อ้าว เดี๋ยวดิ <laughs> รถมาไม่ออกมาบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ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 ลืมกดตรงนี้ โอเคครับ รถมาออกมาแล้วครับผม เป็นรถส่งของนะฮะ ก็เราสามารถเร่งเวลาได้ ผมจะเร่งเวลาเลยกัน เราก็จะทำการไปเอาไม้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีไม้มาวางนะครับผม แต่ก็ยังไม่มีหรอก รอไม้มานะครับ เพื่อเอาไม้ไปส่งยังจุดตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สิ เราต้องเอาไม้จากตรงนี้ไปส่งตรงโน้นสิ เออ ใช่ไหม มันจอดแล้วก็ไป ตอนนี้ชาวเมืองยังมีน้อยอยู่เลยครับ อืม ตอนนี้มันยังไม่บอกให้เราสร้างอะไรนะครับ รอแค่ไปขนของจากตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไปใส่ตรงนู้น แต่ภารกิจต่อไปมันก็จะให้ไปต่อนะครับ เป็นเกมที่ดำเนินการแบบช้าๆเนิบๆ ไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับผม โอเค อันนี้ก็ขนไปแล้ว รถมาก็ขนไปนะครับ ขนไม้ได้แค่สี่อันนะฮะ แล้วก็ไปส่งอย่างจุดนู้นนะครับ จริงมันเร็วกว่านี้ไม่ได้นะครับ อันนี้มันนับเป็นวัน เวลาก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นยุคคาร์บอยนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นยุคคาร์บอยนะครับ เพราะยังใช้ม้าในการขนส่งอยู่นะครับ มาแล้ว โอ้โห ขึ้นเนินมาโคตรช้า โอเค มาถึงแล้วแหละ ปั๊บ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นให้เรากด continue ต่อ
Not everything so got rid of the silver mine for a decent amount.
อันนี้ ต่อไปเราจะทำการสร้างรางรถไฟนะครับ
Time to invest this money in a lucrative venture.
ในการที่ จะ
And there's an excellent opportunity.
สร้างจุดที่ให้รถไฟ
All the ore from the mine must be transported to the silver mills down by the river.
มาต่อเราได้เดี๋ยว นะเอ่อขยับ โอเค
The railroad that takes over the transport Would be a promising venture.
ฮะ Pick a cargo สุดอะไรวะ อ๋อ cargo โอเค เราสร้างผิดนะครับ เรียบร้อยครับ รางรถไฟเอาไว้ส่งของนะครับ มันจะแยกระหว่างรางรถไฟส่งของกับรางรถไฟแบบ ส่งคนนะครับ โอเค อันนี้มันให้เราสร้างถนนต่อ สร้างรางรถไฟต่อนะครับ จุดนี้ ก็จะเจาะอุโมงค์เข้าไป ยังภูเขานะครับ เพื่อให้ส่ง แล้วก็ลากจุดสีเขียวมาตรงจุดนี้ โอเค แล้วก็ลากจากจุดสีเหลืองมาตรงจุดนี้ ไม่ใช่ ไม่ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับผม
Build a railroad route with capital that transports all the ore.
ตรงนี้ก็จะ เป็นเหมืองเป็นอุตสาหกรรมแร่นะครับ ซึ่งเราต้องส่งแร่จากตรงจุดนี้มานะครับ โอเค มันให้เราทำการสร้าง line station นะครับ ในการที่จะไปอย่างจุดนู้นนะครับ ก็สร้างไปเลย
A respectable railroad
เรียบร้อยครับผม
calls for a proper railroad yard.
หลังจากนั้นมันก็จะให้เราสร้างจุดที่เอาไว้สร้างรถไฟนะครับ เรียบร้อยครับผม
Truly well done stage
แล้วก็เชื่อมต่อรางเข้าไป
just needs to be connected. It's high time to buy a beautiful locomotive together with a few freight
เรียบร้อย ครับ แล้วก็ซื้อรถไฟ ให้เราทำการซื้อรถไฟนะครับหนึ่งคัน แล้วก็เป็นรางบรรทุกสามอันนะครับ ซื้อไปก่อนเลยไม่เป็นไร
Handsome iron horse.
เรียบร้อยครับผม
Time to send it on its maiden journey.
แล้วก็ ทำการแอด เข้าไป
Ore transport is picking up speed.
เรียบร้อย ฮะรอรถไฟไปส่งครับ ผม
Little luck, it'll make you richer than all the silver in Nevada ever.
รอรถไฟไปส่งของ จริงๆมันสามารถดูในมุมของรถไฟได้นะครับ แล้วก็สูงขึ้นได้ เฮ้ย มีคนด้วย ใครอะ ซูมไม่ได้เนี่ยครับ ความเร็วรถไฟวิ่งที่ สี่สิบหรือเปล่า เนี่ย จริงๆมันไม่ได้เร็วขนาดนี้นะ ผมเร่งเวลานะครับ จริงๆมันช้ามากเลย มันโคตรจะช้าเลยนะครับ ภาพโคตรสวย
Yes, this train is
ภาพโคตรสวยนะครับ
You're dropping everything to cheer your powerful adventure.
เข้าไปในอุโมงค์
Pass up a chance to climb.
อ๋อ โอเค โอ้โห อารมณ์ประมาณให้แนวคาวบอยสุดๆ สุดๆ สุกๆ เฉยเลยกู โอเค สมัยนั้นนี่กว่าจะสร้างรางรถไฟได้นะครับ ถือว่ายากพอสมควรเลยนะครับผม ถือว่ายากพอสมควรเลยนะฮะ จริงๆมันช้ามากเลยนะคุณผู้ชม เห็นไหม โคตรช้านะครับ ผมเลยต้องเร่ง โอเค ปิดเพลงไป เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ มาถึงแล้วนะครับ มาถึงยัง station ที่จะทำการ หลอมแร่นะครับ หลอมแร่ โอเค เรียบร้อยครับผม
Silver smelter.
แล้วก็ทำการ
Find out about the needs of your future passengers.
activate activity layer เดี๋ยวนะ use layer เหรอ แป๊บหนึ่ง มันให้ผมทำอะไรวะ อ่ะ
Let's have a big round of applause.
คลิก เดี๋ยวนะ cockpit camera โอเค cockpit camera ครับ
Hooray! There's no end to the rejoicing.
นี่
All thanks to you.
cockpit camera เรียบร้อย เอาไม่ได้เหรอ โอเคครับ แล้วก็ทำการ need your future เดี๋ยวนะ ให้เราไปไหนต่อ ให้ผมไปไหนต่อวะเนี่ย เหมือนจะให้ผมทำการสร้าง สถานีรถบัสหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ อ้าว สักครู่นะครับ โอเค หลังจากนั้นให้เราทำการ activity layer เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ่อ ให้ทำอะไรวะ ผมจำไม่ได้ search for น่าจะให้ผมสร้างอะไรสักอย่างแถวนี้เนี่ยครับ คิดว่านะ อืม เดี๋ยวนะ สักครู่นะ เออเดี๋ยวนะ มันให้ผมทำอะไรต่อวะ Out about need your layer น่าจะประมาณแบบว่า ให้ผมทำการ สร้าง สถานีเหรอ They are not winning ยังไม่มีอะไรต้องระวัง อืม ผมปิดเสียงเพลงไปแล้วนะ มาได้ไง รถไฟมาแล้วครับ รออีกสักแป๊บหนึ่งผมคิดว่าน่าจะ มันน่าจะให้เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมจำไม่ได้ โอเค เอ่อ เหมือนให้ผมทำการ ตั้งเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไอ้ทำอะไรวะ Use layer ฮะ The land The land use layer อะไรวะ คืออะไรวะ The land use layer งงนะเนี่ย คุณผู้ชมครับ ผมเริ่มงงแล้วครับ เซฟก่อน ไม่ใช่ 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 เซฟ นี่นี่นี่โอเค อืม อ๋อ นี่ไง
Your services are needed to the same degree everywhere in town.
โอเค ผมจำ ได้ละ ทำการคลิกตรงนี้ และให้เราทำการสร้างสถานีรถบัสเพื่อทำการจอดรับผู้โดยสารนะครับ ปึ๊บ ตรงจุดสีเขียว แล้วก็สีเหลือง
Make sure your coaches don't miss any stops.
โอเค หลังจากนั้นให้เราทำการสร้าง ลายนะครับ add line เข้าไปบวก station add station ครับ หนึ่ง สอง สาม
Build a depot where the horses can be hitched up and the coaches can wait.
เรียบร้อย ครับ แล้วก็ทำการสร้างสถานีรถเพื่อทำการเอาไว้ส่งผู้โดยสารครับ ก็สร้างไว้ใกล้ๆแล้วกัน
Purchase a few coaches and horses so you can get started.
แล้วก็ทำการให้เราสร้างรถม้านะครับ เพื่อที่จะทำการรับส่งผู้โดยสารนะครับจำนวนสามคัน เรียบร้อย แล้วก็ส่งในลายที่สามนี่ครับ เรียบร้อยครับผม
First passengers are already waiting.
แล้วก็รอให้เขารับผู้โดยสารจำนวนห้าคนนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีผู้โดยสาร อ่า มีผู้โดยสารมาหนึ่งคนแล้วนะครับ รอตรงจุดนี้นะครับผม สวัสดีคุณป้า
The Territorial Enterprise reports.
โอ้ อาร์ครีพอเตอร์
A beast is up to no good in the area.
อะไรอะโบนัส
The reporter, a certain Richard Evans,
อ๋อ
has revealed his source to me, a local good-for-nothing by the name of Sam Hawkins.
follow follow เหมือน follow food เหรอ
Supposedly this new Virginia City.
นี่ใช่ไหมเนี่ย
Could be it means buying him a couple of shots of hard liquor.
ดู ครับ อ่ะ ไม่ทันไรเปิดไฟแล้ว โอ้โห คนรอตรงสถานีนี้เพียบเลย ขึ้นเยอะไหม นั่งได้สี่คนนะครับ ความเร็ว สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กิโลเมตร ก็ถือว่าช้าอยู่นะเมื่อก่อน ในสมัยก่อนนะครับ ดีกว่าเดินนะครับผม โอเค อ๋อ
The
โอเคครับ เรียบร้อยครับผม continue ต่อ
Espadillo is finally connected to Carson City.
โอเคครับ
A veritable boom.
เราจะได้ทำการสร้างสถานีสำหรับส่งผู้โดยสารนะครับ ก็คือไปรับคนมาจากเมืองอื่นนะครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ สร้าง รางรถไฟนะครับ ในการ ไปรับผู้โดยสารนะครับ จาก ที่อื่นเนี่ยโอ้โหทำไมกระตุก ทำไมกระตุก <laughs> ทำไมกระตุกจัง มันไม่น่าจะกระตุกนะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม
Buy a train arrangement that brings people from all over the world to Carson City.
แล้ว ก็ เราจะทำการไปรับผู้โดยสารจากตรงนู้นนะครับ มาที่นี่นะครับ เราก็ต้องสร้าง เอ่อ passion เดี๋ยวนะ สร้างแล้วนะ โอ้ย มีคนมาสร้างบ้านแล้วครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมฮะ มีคนมาสร้างบ้านแล้วครับ buying อ๋อ โอเค ให้เรามาดูตรงนี้ก่อน
The good man was happy to provide information.
แล้วก็ตรงนี้
The monster got a few feet taller with each whiskey we bought him.
แล้ว ก็ ตรงนี้นะครับ
Word has it that it gobbles up whole cows,
เอ
picks the remains out of its teeth with a wagon tongue.
่อ buying passion gate
Our informer thinks it's hanging around near the Ponderosa Ranch.
new depot new line
Mistaken. The Territorial Enterprise.
new line ใช่ไหม ก็คือทำการ โอเค เอ่อ แล้วก็ สร้างรถไฟให้ซื้อเกตเนี่ยสามอัน แล้ว ก็เอามันไป
Time to inaugurate the line from Greenfield to Carson City.
วิ่งลายที่ สี ฟ้าโอเคครับ
Town built.
เรียบร้อยฮะ รับคนให้ได้ ยี่สิบ คนนะครับ รถไฟเรากำลังไปแล้วนะครับผม จริงรถไฟบรรทุกหนักเท่าไหร่นะครับรถไฟจะยิ่งช้านะครับ
There's firewood up in Glenbrook. We're off and running.
Transport
Everyone's dead set. You barely got away from the Cartwright boys.
มอ ล็อกใช่ไหม
Now get a respectable load of logs down to the valley as fast as possible
เพราะฉะนั้นต้อง ตรงจุดนี้
before the ranchers come back again.
แล้ว ก็ต้องสร้างตรงจุดนี้ด้วย สร้างตรงจุดนี้ด้วย เอ่อ ตัวนี้จะเป็น truck station เพิ่ม แล้วก็ทำการสร้าง ลายไว้สีชมพู เพื่อที่จะให้มันมาลงตรง อ่า ตรงจุดนี้ โอเค แล้วก็ทำการสร้างรถขนของ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็เอาไปลงในสีม่วง ใช่ไหม โอเคครับ แล้วก็ข้างบน มันจะไม่มีคนทำงานหรือเปล่า มีอยู่นี่หว่า โอเค นี่ครับผม ถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวเริ่มมีคนมาสร้างบ้านตรง ตรงนี้แล้วนะครับ เหมือนมีคนมาสร้างโรงงานอะ แต่คนยังมาไม่ถึงนะครับ อืม อันนี้รับคนยี่สิบคนมาหรือเปล่า ผมไม่รู้ว่ากี่คนดิ สิบเอ็ดคนนะครับ รอบแรก มันบรรจุได้ทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะครับ ก็ถือว่าในระดับหนึ่งนะ ตอนนี้รถคันนี้กำลังไปขนของเหมือนรถเทรลเลอร์สมัยเมื่อก่อนนะครับ สมัยนี้ก็คงเป็นเทรลเลอร์ขนาดใหญ่เนาะ สมัยนี้ก็คงเป็นไอ้นี่แหละ เนี่ยครับ มีเราต้องส่งคนจากนี่ไปที่นู่นนะครับ แล้วก็ส่งกลับมานี่นะครับ คาสันซิตี้นะครับ กับเลโน่นะฮะ แม่มันเพลินจริงๆนะ เล่นเกมเนี้ยมันเพลินจริงๆ แปดคน แล้วก็รับจากที่นี่ไป อะไรกันครับเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ เราก็มาทำตรงจุดนี้ต่อ อันนี้ก็มารับสินค้านะครับ ก็ถือว่าไวเหมือนกันนะ โอเค มันมีรถม้าคว่ำไหมครับลงดอย ผมว่าคิดว่าสมัยเมื่อก่อนก็น่าจะมีขับขับแบบวิ่งวิ่งอยู่ ยางหลุด วิ่งวิ่งอยู่ยางหลุดอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ส่งแต่ถ่านหินอย่างเดียวนะครับ ยังไม่มีคนเข้ามาในหมู่บ้านเนาะ ก็ ก็ในระหว่างที่ว่างๆนะครับ ผมก็จะสร้างเหมือนเป็นสถานีนะครับ เอาไว้ให้คนไปไปมามานะครับ ก็ new line add station เข้าไป ปั๊บ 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 เอ่อ เดี๋ยวนะ สร้าง station อีกอันหนึ่งก็ได้ ตรงนี้ แล้วก็ add station เข้าไป ปั๊บ โอเคครับ แล้วก็เราใช้ตัวเจ้าออกรถม้าจำนวนสามคันเหมือนเดิมครับ แล้วก็วิ่งเส้นสีไอ้นี่ไป
Thanks to supply, silver ore processing is running at full swing, which means Your transport business too.
เรียบร้อย ครับ อืม เกือบจะผ่านแล้วนะ Thank the sub อะไรอะ Take to the supply silver or process running at อ๋อโอเค อืมอืมโอเคครับ มันเป็นเหมือนภารกิจ ให้ผมทำเฉยๆ จริงมันจะเสร็จแล้วนะ ก็เมืองสองเมืองเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ต่อไปเราก็อาจจะต้องย้ายเมือง แต่ละเมืองมันจะมีภารกิจไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือในของอเมริกาใช่ไหมครับ แต่เมืองต่อไปเป็นของอินเดียนะครับ เราจะไปดูของอินเดียกันว่าอินเดียจะเป็นยังไง ผมอยากแบบเริ่มเริ่มแรกมีแค่สองเมืองอะไรเงี้ย แล้วค่อยๆเจริญขึ้นอะไรเงี้ย แต่อยู่ดีๆแบบมันเป็นเมืองใหญ่ๆ มันยังไม่ตอบโจทย์ผมนะสำหรับเกมนี้นะครับ ตรงนี้เป็นผู้คนอาศัยอยู่เยอะนะครับ เราก็จะรับคนจากที่นี่มาทำงานที่นี่นะครับ แล้วก็เมืองนี้จะเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็จะมีคนอยู่บ้าง ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเริ่มแรกมามันก็เป็นเมืองเล็กๆแหละนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยอันนี้คือกำลังไปส่งคนใช่ไหม โอ้โห คนเริ่มเยอะขึ้นครับคุณผู้ชม คนเริ่มเยอะขึ้น ให้เราทำการ อะไรอะ ใช่ปะ ไม่ใช่นี่ว่ะ ให้เราทำการลบอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้ให้ลบอะไรนะครับ เรียบร้อยครับผม ผ่านนะฮะ
Cluster of pathetic sects has become the swank.
เรียบร้อยครับ จบเกมแล้วนะ ครับก็จะ
The island of Java,
ไปต่อในส่วนของอินเดียนะครับ
tropical jewel in the midst of the Indian Ocean,
เอาเป็นว่า ไว้เจอกันใหม่ ใน part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ
conscientiously administrated by meticulous Dutch bureaucracy.
part นี้ อเมริกานะครับ กับ Transport สอง นะครับ
The year is eighteen seventy.
จบลงเพียงเท่านี้ นะครับสำหรับใครที่
The colony is undergoing a transformation.
ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม
Recently, individuals have been allowed to lease farmland,
ด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจแล้วก็แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆลงได้นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า
manage plantations. The fertile land offers ideal conditions for exporting a multitude of colonial goods.
ครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม
Off on the way to an exotic experience.